ในวันที่พอล สโคลส์กลับมาเล่นอีกครั้งกับลีกสมัครเล่นดิวิชั่น สิบเอ็ด บนวัย สี่สิบสาม ปี ในโลกออนไลน์ในโลกที่แบบว่าทุกคนมีสื่ออยู่ในมือครับ ต่างคนต่างโพสต์เลยครับว่าเฮ้ยว่าวันนี้มีพอล สโคลส์มาเล่นด้วย พอโพสต์ไปเท่านั้นแหละครับ ที่จอดรถของ สต็อกพอร์ต จอร์เจียนเนี่ยเต็มเอียดเลยครับ วันนั้นเกิดความโกลาหลมากมายในเมืองแมนเชสเตอร์ คงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาแน่ๆ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista นะครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ หลายคอมเมนต์นี่ถามไถ่กันมาเหลือเกินครับว่าเมื่อไหร่จะมีเรื่องของ Paul Scholes สักทีครับ นี่คือหนึ่งในตำนานของ Manchester United ครับ แล้วก็วันนี้จัดให้อย่างเต็มๆเลยนะครับ อย่างเราทราบไหมครับว่า Paul Scholes เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่เติบโตมาจาก Class of 92 นะฮะ แล้วก็กลายเป็นแกนกำลังสำคัญของทีมครับตั้งแต่ยุคทศวรรษ เก้าสิบ ครับ ในแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็เติบโตขึ้นมาตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวนะครับ แม้กระทั่งในช่วงที่เขาประกาศแขวนสตั๊ดในครั้งแรกก็คือปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ เว้นว่างไปเกือบๆหนึ่งฤดูกาล กลับมาเล่นใหม่ในปี สองพันสิบสอง ก็ยังเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดครับ หลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโทรไปแล้วก็หว่านล้อมให้กลับมาช่วยหน่อยนะครับ พอล สโคลส์ก็กลับมาครับ เขาใช้เวลาอยู่กับแมนยูไนเต็ดตลอดทั้งชีวิตครับในการเป็นนักเตะอาชีพนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบแปด นัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ประตู และความสำเร็จนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ยี่สิบห้า trophy ครับ ซึ่งในนั้นก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด สมัย นี่คือนักเตะอังกฤษที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดครับ รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สอง สมัย ความยอดเยี่ยม การเป็นตำนาน การเล่นอันสวยงาม มันสมองที่ฉลาดหลักแหลม เป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับ คงไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่ว่าประเด็นในวันนี้เนี่ย มันเป็นอีกมุมเล็กๆครับ ที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟัง เพราะมันเกิดขึ้นในวันที่พอล สโคลส์กลับมาเล่นอีกครั้งกับลีกสมัครเล่นดิวิชั่น สิบเอ็ด บนวัย สี่สิบสาม ปี วันนั้นเกิดความโกลาหลมากมายในเมืองแมนเชสเตอร์ ต้องย้อนแบบนี้ก่อนนะครับว่าอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่คลั่งไคล้ในเกมลูกหนังมากครับ พวกเขามีลีกอาชีพที่แข็งแกร่งมาก ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับ พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนชิพ ลีกวัน ลีกทู นี่คือในระบบ โปรเฟชชั่นอล นะครับ แต่ว่าถัดจากนั้นเนี่ยในนอกลีก ลีกสมัครเล่นเนี่ยมันยังมีอีก เป็นรากฐานพีระมิดแบบยิบย่อยมากๆ ถ้ารวมทั้งหมดนะครับลีกในอังกฤษทั้งหมดมีถึง สิบเจ็ด ดิวิชั่นครับ ซึ่งก็จะแบ่งไปตามท้องถิ่นตามภูมิภาคลีกต่างๆ ซึ่งลีกสมัครเล่นหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Sunday League เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นการแข่งขันที่ไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของความสำเร็จหรือการเป็นแชมป์อะไรมากมายครับ เพียงแต่ว่าเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมในวันหยุดสุดสัปดาห์ให้คนในหมู่บ้าน คนในท้องถิ่น คนในสังคมใกล้ๆเหล่านั้นเนี่ยได้มารวมตัวกันได้มีกิจกรรมทำร่วมกันเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นเสน่ห์ ผมใช้คำนี้แล้วกันครับ มันเป็นเสน่ห์ มันเป็นความน่ารักของบรรดานักเตะ Sunday League พวกนี้ อย่างเช่น เอารองเท้าแตะมาเป็นสนับแข้งเพื่อตบตากรรมการ หรือนักเตะแบบ hangover มา เมาค้าง ปั่นจักรยานมาแล้วลงเล่นเลย แล้วอาเจียนออกมาอะไรประมาณนั้น ขอกรรมการหยุดพักสักห้านาทีได้ไหมครับ ขอไปแวะสูบบุหรี่ก่อน หรือเล่นไปดื่มเบียร์ไป ผู้รักษาประตูที่มีน้ำหนักตัวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ในความเป็นจริง แล้วยิ่งในโลกออนไลน์ยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เราจึงเห็นประเด็นพวกนี้เยอะแยะมากมาย กลายเป็นมุมที่เออมันมีอะไรที่น่าสนใจพอสมควรสำหรับ Sunday League นะครับ แต่อะไรก็ตามแต่ครับ ในวันที่พอล สโคลส์เนี่ยกลับมาลงเล่นฟุตบอลอีกครั้งเนี่ย ผมเชื่อว่าคงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาแน่ๆ ทีมที่โชคดีทีมนั้นมีชื่อว่ารอยตันทาวน์ครับรอยตันทาวน์เนี่ยเป็นลีกสมัครเล่นอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ครับ ซึ่งถ้าเอาเป็นชื่ออย่างเป็นทางการก็คือลีกที่มีชื่อว่า Rochdale Alliance League ครับ แล้วก็จริงๆแล้วรอยตันทาวน์เนี่ยมีชื่อดั้งเดิมว่า Scott Benham ครับ ก่อตั้งโดยกลุ่มพนักงานโรงงาน จนกระทั่งมาเปลี่ยนชื่อเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยใช้ชื่อว่ารอยตันทาวน์ สโมสรแห่งนี้ก็คล้ายๆกับทีมสมัครเล่นทั่วๆไปครับ นโยบายก็คือเพื่อสร้างความสัมพันธ์ภายในสังคมนะครับ สร้างกิจกรรมให้กับคนท้องถิ่นนะครับ รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็เน้นในเรื่องของการกุศลมากกว่าผลการแข่งขันหรือการเลื่อนชั้น หรือว่าการเป็นแชมป์นะฮะ ผลงานเด่นๆที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องของการเป็นแชมป์นะฮะ เรื่องของการทำการกุศลอย่างเช่นว่าระดมทุนในการวิ่ง สองร้อย กิโลเมตรนะฮะ เพื่อนำเงินไปให้ใช้จ่ายการกุศล แต่ประเด็นของรอยตันทาวน์มันอยู่ที่ว่า มีนักเตะคนหนึ่งครับ ชื่อว่าแอรอน สโคล แอรอน สโคลคือลูกชายของพอล สโคลครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแอรอนก็ไม่ได้เดินตามรอยเท้าคุณพ่อเท่าไหร่ครับ ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งกาจไม่ได้เข้าใน แคมป์อะคาเดมี่ของสโมสรนะครับ เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติสุขครับของเด็กอังกฤษทั่วๆไปก็เรียนหนังสือเรียนจบมาทำงานไป แต่ว่าความหลงไหลหรือวัฒนธรรมของอังกฤษนะครับ เด็กผู้ชายทุกคนเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ เกือบทุกคนอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน และอารอนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ซึ่งงานอดิเรกของเขาก็คือการลงเล่นให้กับลีกท้องถิ่นอย่างทีมรอยตันทาวน์นี่แหละครับ จนกระทั่งถึงเดือนกันยายน สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับ มันเกิดประเด็นเกิดขึ้นครับ ด้วยความที่เป็นลีกสมัครเล่นครับ เป็นตั้งแต่สมัครเล่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆครับว่าความไม่พร้อมบ้างนักเตะติดธุระส่วนตัว หรือติดในการทำงาน หรือติดอะไรก็ตามแต่ มันไม่สามารถจะรวมตัวได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนทุกๆนัดครับ จนกระทั่งมาแจ็คพอตแตกก็คือกันยายน สองพันสิบ แปด วันที่รอยตันทาวน์ขาดตัวผู้เล่นถึง เก้า คนครับ มาร์ค ฮาวเวิร์ด คนนี้เป็นโค้ชของทีมครับ บอกว่า โอ้โห ปวดหัวเหลือเกินครับ เจอปัญหานี้เกิดขึ้น เขาให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี ครับ บอกว่านักเตะหายไป เก้า คน แล้วพยายามแล้วครับ พยายามจะหานักเตะที่เข้ามาเสริมนะฮะ เพื่อลงเล่นในเกม ซึ่งมีโปรแกรมที่จะเจอกับ สต็อปพอร์ต จอร์เจียน ก็คืออยู่ในระแวกของแมนเชสเตอร์นั่นแหละครับ พยายามตามหานักเตะที่จะเอามาเสริมลงเล่น แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ครบอยู่ดี จนกระทั่งอารอนครับ ลูกชายของพอล สโคลส์เนี่ยเกิดพุทธิไอเดียขึ้นมาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมลองถามคุณพ่อให้ว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่า และด้วยความสัมพันธ์นะฮะกับรอยตันทาวน์แล้วก็ครอบครัวของพอล สโคลส์เนี่ยนะครับแอรอนลูกชายของเขาเนี่ยลงเล่นให้กับรอยตันมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานอยู่แล้วครับ มีอยู่หลายๆครั้งที่พอล สโคลส์เนี่ยเข้าไปดูในเกมที่รอยตันทาวน์ลงสนามด้วย เพราะจะไปเชียร์ลูกชายของเขา และพอลูกมาถามว่าคุณพ่อจะสามารถกลับไปช่วยสโมสรอย่างรอยตันได้หรือเปล่า คำตอบเดียวของพอล สโคลส์ก็บอกสั้นๆเลยครับว่าได้สิ ไม่มีปัญหาอะไรครับ คราวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตเกิดขึ้นครับ เพียงแต่ว่าระบบของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเข้มแข็งพอสมควร ต่อให้คุณเป็นทีมนอกลีกหรือซันเดย์ลีกก็ตามแต่ครับ หรืออยู่ในลีกสมัครเล่นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาใครก็ได้ หรือจะดึงใครมาเล่นเลย มาถึงปุ๊บลงเล่นได้เลย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ต่อให้จะเป็นลีกสมัครเล่นก็ต้องมีการทำเอกสารในการดึงตัวเข้าสู่ร่วมทีม จะมีค่าตัวหรือไม่มีค่าตัวก็ตามแต่ ต้องรายงานไปทางประธานลีก เพื่อได้รับการอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร เอกสารครบสมบูรณ์แล้วถึงจะลงเล่นได้ พอรู้แค่นั้นแหละครับรอยตันทาวน์ก็เลยต้องพยายามเร่งทุกอย่างให้มันเร็วที่สุดครับ ประธานสโมสรของเขาก็คือแกรี่ลีมิงครับ เล่าให้ฟังว่าก่อนแข่งแค่วันเดียวครับ เขาต้องทำเรื่องส่งเอกสารเนี่ยการเซ็นสัญญากับพอล สโคลส์เนี่ยไปให้กับประธานลีกนะครับ แล้วก็ต้องเขียนรายละเอียดนะครับว่านักเตะคนนี้เป็นใครชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไร ข้อมูลเก่านะครับสโมสรดั้งเดิมสโมสรเก่าคือทีมอะไรอะไรประมาณนั้นเขาก็ใส่ไปเลยครับพอล สโคลส์อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าไป พอส่งเอกสารส่งแฟกซ์ไปเรียบร้อยปุ๊บโทรศัพท์ดังขึ้นมาทันทีเลยครับ เป็นตัวแทนจากทางลีกนะฮะโทรกลับมาหาแกรี่ลีมิงครับบอกว่านี่คุณกำลังเล่นตลกอะไร คุณใส่ชื่อพอล สโคลส์มาได้ยังไงนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนั้น แกรี่เล่าให้ฟังว่ายังขำอยู่ทุกวันนี้ว่าขนาดประธานลีกยังไม่เชื่อครับ ยังไม่เชื่อว่าพอล สโคลส์เนี่ยจะกลับมาลงเล่นให้กับรอยตันทาวน์จนกระทั่งต้องเคลียร์พอสมควรครับว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับลูกชายของเขาเล่นอยู่ในทีมนี้ แล้วทีมเราขาดตัวผู้เล่นไปเยอะมากก็เลยต้องไหว้วานให้พอล สโคลส์เนี่ยกลับมาลงเล่นจนกระทั่งเคลียร์ได้สำเร็จครับวันแข่งขันมาถึงในเกมสนามเหย้าของสต็อกพอร์ตจอร์เจียนครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเกมที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก มันก็จะมีกลุ่มคนเล็กๆครับประมาณหลักสิบหลักร้อยที่เป็นขาประจำอยู่แล้วครับแต่วันนั้นมันแปลกไปจากวันอื่นๆครับเพราะว่า ในระหว่างการวอร์มนะครับทุกคนเริ่มมีการพูดคุยแล้วว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่านั่นมันพอล สโคลหรือเปล่าจนกระทั่งได้รับการยืนยันว่ามันใช่จริงๆครับพอล สโคลในวัย สี่สิบสาม ปีกลับมาลงสนามให้กับทีมลีกสมัครเล่นชื่อว่ารอยตันทาวน์แค่นั้นแหละครับในโลกออนไลน์ในโลกที่แบบว่าทุกคนมีสื่ออยู่ในมือครับ ต่างคนต่างโพสต์เลยครับว่าเฮ้ยว่าวันนี้มีพอล สโคลมาเล่นด้วยนะครับแม้กระทั่งนักเตะคู่แข่งครับที่ชื่อว่าวิลคาร์เลนคนนี้เป็นนักเตะของสต็อกพอร์ตจอร์เจียนครับโพสต์ลงใน Twitter ครับบอกว่าเอาละเว้ย วันนี้ผมได้เป็นคู่แข่งกับพอล สโคลอะครับเพื่อนๆพอโพสต์ไปเท่านั้นแหละครับจากที่คนดูในวงแคบๆกระจายไปอย่างวงกว้างด้วยระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพราะทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยพอได้รับข่าวสารปุ๊บก็รีบบึ่งมาที่สนามของสปอร์ตจอร์เจียนทันทีเพื่อจะมาดูเป็นบุญตาสักครั้งครับว่าได้การเห็นพอล สโคลลงเล่น ด้วยตาเปล่าเป็นแบบไหนและทุกคนก็มาแบบโอ้โห มหาศาลมากๆแกรี่ ลิมิงเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าตั้งแต่เป็นผู้บริหารทีมมานะครับ ไม่เคยเห็นครั้งไหนครับที่มีคนเข้าสนามมากขนาดนี้มาก่อน ที่จอดรถของสต็อกพอร์ตจอร์เจียนเนี่ยเต็มเอียดเลยครับ ขยับแทบขยับไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปวันนั้นเนี่ยพอล สโคลมีชื่อเป็นตัวสำรองครับในวัย สี่สิบสาม ปีสุดท้ายแล้วนะฮะเขาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังแล้วก็เป็นตามธรรมเนียมครับเวลานักเตะอยู่ในสนามหรือโดยเฉพาะนักเตะที่ยิงไกลดีๆนะฮะทุกครั้งที่พอล สโคลได้รับบอลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในระยะ สามสิบ หลา สามสิบห้า หลา สี่สิบ หลานะครับเสียงข้างสนามก็จะตะโกนพร้อมกันว่า shoot shoot ยิงเลยยิงเลยนะครับเฮฮาสนุกสนานเป็นวันที่สนามของสต็อกพอร์ตจอร์เจียนเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มทุกคนมีความสุขมากในการเห็นพอล สโคล ลงเล่นในลีกสมัครเล่นระดับดิวิชั่น สิบเอ็ด แต่สุดท้ายการลงเล่นไปเป็นตัวสำรองก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันครับสต็อกพอร์ตจอร์เจียนเฉือนเอาชนะรอยตันทาวน์ไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับพอล สโคลลงไปก็ ไม่ได้สามารถพลิกสถานการณ์ได้ก็ด้วยอายุอานามแล้วก็ด้วยกำลังวังชาที่มันค่อยๆลดน้อยถอยลงไปครับแต่การลงเล่นนะครับมาร์ค ฮาวเวิร์ดซึ่งเป็นโค้ชของรอยตันก็ยืนยันครับว่าแค่พอล สโคลปรากฏตัวอยู่ในสนามมันก็ทำให้นักเตะของรอยตันเนี่ยดูกระฉับกระเฉงดูเล่นดีขึ้นอีกสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปการมีนักเตะในระดับตำนานการมีนักเตะในระดับพรีเมียร์ลีกและก็ทีมชาติอังกฤษมาอยู่ในสนามเดียวกับพวกเขามาเป็นเพื่อนร่วมทีมของพวกเขานะครับมันเป็นวันที่ถูกจดจำไปตลอดชีวิตแน่ๆต่อให้ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็ตามแต่เรื่องนี้มันบ่งบอกว่าประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรม Football แข็งแรงมากครับต่อให้ลงเล่นอยู่ในลีกระดับสมัครเล่นลงเล่นอยู่ในซันเดอร์ลีกลงเล่นอยู่ในแบบดิวิชั่น สิบเอ็ด ทุกคนที่อยู่ในสถานที่ใกล้เคียงทุกคนที่มีส่วนร่วมหรือทุกคนที่มีสายสัมพันธ์กับสโมสรนั้นๆเนี่ย ก็พร้อมที่จะเข้ามา สนับสนุนอย่างเต็มที่ และยิ่งในวันที่มีพอล สโคลส์เข้ามาสร้างความฮือฮา ความโกลาหลก็เกิดขึ้นนะครับ แต่มันเป็นความโกลาหลที่สวยงามครับสำหรับใครก็ตามแต่ที่รัก Football ครับ มันอาจจะเป็นเรื่องราวแบบเล็กๆครับสำหรับพอล สโคลส์ครับ แต่ผมรู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีครับกับการที่นักเตะคนหนึ่งแสดงออกถึง หัวจิตหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือ แล้วก็ใช้สิ่งที่เขาถนัดที่สุดในการเล่น Football เนี่ยลงไปช่วยเหลือท้องถิ่น แล้วมันทำให้รากฐานพีระมิดตรงนี้เนี่ยแข็งแรงแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไม Football อังกฤษถึงได้รับความนิยมสูงเหลือเกินนะครับในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับพอล สโคลส์ครับ แล้วก็เรื่องราวตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Main Stand ของเรานะครับทุกช่องทางเลยครับ ทั้งใน YouTube Facebook อ่า Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify และก็ Apple Podcast นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast